ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของ Tulen สาย boomstick จิกตังเมียใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับเดี๋ยวนะ Tulen มันไป boomstick จิกตังเมียตรงไหนว่าจะช่างแม่งเลยนะครับลืมที่ผมพูดไปก่อนที่จะเข้าไปดูนะทุกคนฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ่งกิ้งกุ่งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะเข้ามาดูก่อนเข้าไปดูไอเทมอะไรต่างๆผมขอแนะนำ combo ง่ายๆง่อยๆสำหรับคนที่อาจจะกำลังหัดเล่น Tulen อยู่นั่นเองนะครับมาการ combo ของ Tulen ขออธิบาย skill ก่อนแบบง่ายๆง่อยๆสำหรับแบบคนไม่รู้เลยเลยกันนะครับ skill หนึ่ง Tulen เนี่ยมันมีอยู่สามแฉกถูกป่ะถ้าเราจะเก็บ stack ให้ครบเนี่ยคือ Tulen เป็นตัวเก็บ stack ครบมันมี passive Thunderclap ออกมาจี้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 อะไรเรื่อยๆนะครับวิธีการเก็บก็เนี่ยถ้าใช้โดนทั้งสาม stack ก็คือเข้าไปใกล้เนี่ยเห็นป่ะก็ยัด skill ไปหนึ่งทีเนี่ยมันก็จะได้สาม stack ถูกป่ะ skill สองมันเนี่ยเป็นการกระโดดนะครับกระโดดชนศัตรูซึ่งถ้าเราชนแค่เอาหัวชนแบบเนี้ยนะครับมันจะได้หนึ่ง stack ถูกป่ะเห็นไหมมันจะได้แค่หนึ่ง stack นะครับวิธีการชนแบบง่ายๆเนี่ยก็คือยืนตัวติดติดศัตรูนะครับให้แบบจุดที่เรายืนกับจุดที่เรากระโดดไปมันอยู่ในระยะเดียวกันนะครับมันจะได้สอง stack ประมาณนี้ปึ๊บเห็นป่ะมันจะเก็บสอง stack นะครับซึ่ง combo ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเราก็จะปา skill หนึ่งพุ่ง skill สองปู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเก็บ stack ทำดามง damage อะไรแบบนี้คือพื้นฐานของ Tulen นะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับเวลาการทำ combo จะทำร้ายศัตรูศัตรูอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะเก็บ stack จาก creep ป่ามาก่อนก็ได้เวลาจะบ่งจะบวกอะไรเงี้ยนะครับอ้าวไม่โดนเก็บ stack ให้ครบก่อนอ่ะเก็บ stack ครบเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปหาศัตรูนะครับแล้วเราก็อาจจะพุ่ง skill สองปา skill หนึ่งแล้วยัด ulti แล้วก็ถอยอะไรประมาณนี้นะครับกับการ combo นะบางทีอ่ะหลายคนก็งงว่าเอ้ยทำไมต้องพุ่ง skill สองปา skill หนึ่งยัด ulti ทำไมพี่ไม่เดินโง่ๆไปยัด ulti เลยบางทีมันจะไม่ตายไงถูกป่ะสมมติศัตรูเลือดค่อนข้างจะน้อยละนะครับหรือว่าอาจจะเลือดเต็มก็ตามถ้าศัตรูเป็น carry นะแล้วเก็บ stack ไม่ครบนะครับเก็บ stack มาจาก creep ป่าหรือ creep เลนเลยก็ได้เก็บมาเสร็จครบเสร็จปุ๊บนะครับพุ่ง skill สองปา skill หนึ่งให้โดนสักหนึ่งทียัด ulti ไปปู้นะครับถ้าเป็นพวกไฮยาตงไฮยาเตะในช่วงกลางเกมถ้าเราเงินนำนิดนึงเนี่ยผมบอกเลยว่าไฮยาเตะตูดแตกตัวขาดเลยนะครับแบบ combo นี้นะแค่แบบ skill สอง skill หนึ่งยัด ulti ใส่ปู้ถอยออกมาจบนะครับแค่นี้ก็อาจจะแบบตายได้แบบง่ายๆแล้วนะครับหรือว่าถ้าเขาเดินโง่ๆมาแล้วดักอยู่ในพุ่มนะครับเรายืนดักอยู่ในพุ่มโง่ๆรอเขานะครับพอเดินเข้ามาแล้วก็เนี่ย skill หนึ่งนะครับเนี่ยรอ stack หมดก่อนก็ได้ skill หนึ่ง skill สองยัด ulti บึ้มหนึ่งทีแล้วยัด skill สองอีกหนึ่งทีอะไรเงี้ยนะครับก็แทบที่จะตัวสลายแทบจะตัวแตกแล้วนะฮะมุงนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการ combo พื้นฐานง่ายๆของตัวละคร Tulen นั่นเองนะครับโอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของไอเทม Boomstick จิกตังเมียของผมบ้างนะครับคือมันมันเข้ากันไงเราก็เลยเอามาใส่นะครับจริงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการจิกตังเมียหรอกนะครับไม่มีด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ไม่มีเลยเจ้าค่ะนี่ก็เดือนกุมภาแล้วทำไมไม่มีแฟนอีกวะเนี่ยกูเนี่ยอ่ะมาในส่วนไอเทมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า Tulen เล่นได้ทั้งยืนเลนนะครับแล้วก็ฟาร์มป่าแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเอาไปฟาร์มป่าซะส่วนใหญ่แล้วก็เห็นหลายๆคนจะเอาไปฟาร์มป่ากันเยอะนะครับการออกไอเทม Tulen เนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับจะเป็นในส่วนของสาย Boomstick ที่เป็นการเร่ง damage แบบตัวขาดตูดแตกไปเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของสาย Blade of Agony ก็มีนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าชอบไหน Boomstick เนี่ยจะเป็นการ burst หนึ่งทีแบบจุ๊บเจ็บแล้วก็ยัด ulti ใส่หรือว่ายัด ulti ใส่แบบเจ็บๆบวมแบบ Boomstick Raging Inferno แล้วก็ Holy Thunder เนี่ยมันจะแรงมากนะครับแต่ว่ามันก็เป็น damage แค่ครั้งเดียวถ้าเราเล่น Tulen บ่อยๆเราจะรู้ว่า Tulen เนี่ยมันมีสกิลออกมาหลายครั้งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่งสกิลสอง ulti หรือ Thunderclap ที่แจ๊ะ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 ไปเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นบางคนอาจจะมองว่า Boomstick มันไม่คุ้มอ่ะมันโดนแค่ครั้งเดียวนะครับก็จะหันเหไปในส่วนของ Blade of Agony ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีข้อดีอย่างที่ว่ามีพลังเวทมีลด cooldown นะครับมีลด cooldown มีเกราะให้ด้วยนะครับมีเกราะให้ด้วยแล้วก็มีฟื้นฟู mana ด้วยแล้วที่สำคัญคือสกิลติดตัวของมันเนี่ยคือการทำ damage สมมุติว่าไอ้ stack ของเราอะ Thunderclap ที่แจ๊ะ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 เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันมี damage ออกมาเรื่อยๆถูกป่ะมันเป็น damage เวทไอ้ Blade of Agony เนี่ยมันจะแรงจังหวะที่แบบช็อตโดนนะครับมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดยิ่งตัวละครที่มีสกิลทีๆสกิลบ่อยๆส่วนใหญ่เขาจะออกเป็น Agony เช่นแบบพวกอิกนงอิงนิดอะไรเงี้ยนะครับจะออกเป็น Agony ซึ่ง Tulen มันก็ก้ำกึ่งแล้วแต่ว่าแบบจะ Boomstick ก็ได้นะครับจะ Agony ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลือกนะครับประมาณนี้อ่ะในส่วนของไอเทมนะครับเปิดมาเนี่ยผมจะออกมาเป็นในส่วนของดาบฟาร์มเล็กนะครับแล้วก็ขึ้นดาบฟาร์มกลางเวทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าเจาะเวทนะครับซึ่งมันก็มีคนออกเป็นรองเท้ากันซีซีเหมือนกันสำหรับคนที่กลัว damage กลัว stun กลัวโนนกลัวนี่นะครับส่วนตัวเคยออกรองเท้ากันซีซีเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอืมใช้ว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่แรงนะครับตัวละครของ Tulen อ่ะจะให้ฟาร์มเร็วฆ่าเร็วฆ่าได้แล้วก็ไหลไปยัน late game กลางเกมได้ไวๆเนี่ยผมมองว่าออกรองเท้าเจาะเวทจะดูดีกว่านะครับเพราะงั้นผมจะออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับทุกคนจะไม่ได้ออกเป็นกันซีซีแต่ว่าใครที่คิดว่าผู้หัดเล่นน่ะโดน stun เยอะตายบ่อยอ่ะเจอโอมาอะไรเงี้ยนะครับก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่าในแข่งก็เห็นคนออกกันซีซีกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าในแข่งมันพลาดกันไม่ได้แล้วโดนหนึ่งทีตายขึ้นมาไม่คุ้มเนาะประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าดาบฟาร์มเล็กรองเท้าเจาะเวทนะครับแล้วก็เป็นดาบฟาร์มใหญ่นะครับเป็นส่วนของดาบฟาร์มเวทนะในการเร่ง damage เวทนะครับให้เก็บ stack มากขึ้น damage แรงขึ้นแล้วก็มีลด cooldown นั่นเองเนาะหลังจากออกชิ้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยากจะเร่งเป็น damage ให้แบบระเบิดบื้มหนึ่งทีสกิลหนึ่งสกิลสองแรงๆอะไรแรงๆไปเลยเนี่ย Boomstick ได้เลยก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยอยากมีลด cooldown นะครับอยากมีลด cooldown จากการเก็บ buff ฟ้าอ่ะลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีดาบฟาร์มเวทก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สามสิบนะครับมันยังไม่ครบ สี่สิบ ก็ออกอีกชิ้นให้ครบ สี่สิบ แล้วกันในส่วนของ Ria Blessing ก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นไอเทมสำหรับคนที่แบบเล่นสายกลางๆไม่ได้แบบอยากแรงมากไม่ได้อยากเบามากนะครับแต่อยากมีดูดเลือดแล้วก็เวลาเลือดต่ำๆก็เลือดเด้งขึ้นมาด้วยเพราะ Tulen เป็นตัวละครที่ต้องบอกก่อนว่า มันค่อนข้างที่จะเปลืองตัวนะครับทุกคนมันเปลืองตัวมากๆแบบกระโดดไปอะจุ้งอะแจ๊ะเนี่ยมันโดน damage เยอะการออก Rhea's Blessing มาเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มพลังเวทเพิ่มลด cooldown นะครับและที่สำคัญคือมันจะมีดูดเลือดด้วยนะครับเนี่ยดูดเลือด Soul Eater เนี่ยดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้ Tulen เนี่ยสามารถที่จะดูดเลือดได้มากขึ้นนะครับเวลาเข้า fight ออก fight ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยก็ดูดเลือดจาก creep ป่า creep lane เลยพวกเนี้ยนะครับไม่ต้องกลับบ้านก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วเวลาเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีโล่เวทเด้งขึ้นมานะครับเป็นโล่กัน damage อะไรพวกเนี้ยเด้งขึ้นมาทำให้เราเนี่ยตายยากขึ้นไปอีกนะครับส่วนตัวผมจะเล่นเป็นเซตนี้นะครับดาบฟาร์มรองเท้าเจาะเวท Rhea's Blessing นะครับในการดูดเลือดทำ damage เวทลด cooldown อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ค่อยมาเป็น Boomstick ในการเร่ง damage ไปเนาะหรือว่าถ้าไม่เป็น Boomstick ก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น Agony ตรงนี้ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะว่าอยากจะเล่นสายไหนนะแต่วันนี้ตามชื่อคลิปนะครับเราเอามาเป็น Boomstick นะครับ Boomstick เอาแรงๆไปเนาะแล้วก็ต่อจากนั้นก็ตามปกติเลยนะครับจะเป็นในส่วนมงกุฎในการเร่ง damage เวทให้มันแรงขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเจอในกรณีที่ ออกสี่ชิ้นปุ๊บอีกทีมโอ้โหมึงเป็นอเวนเจอร์นะครับออก Gaia Standard ออกทรอยออกกันเวทออกอะไรแม่งเต็มไปหมดนะครับบางครั้งเนี่ยเราอย่าเพิ่งขึ้นในส่วนของมงกุฎนะครับอย่าเพิ่งขึ้นเพราะว่าบางทีขึ้นมา damage ไม่แรงอ่ะเพราะว่ามันมีการเวทเยอะแล้วนะครับถ้าอีกทีมการเวทเยอะแล้วชิ้นที่ห้าเนี่ยให้หันเหมาออกไปในส่วนของ Staff of Null ก่อนก็ได้นะครับในการเอามาเจาะเวทนะครับทำให้ damage เวทของเราเนี่ยกระเตื้องหรือว่าชนเกราะเขามากขึ้นไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับในการออก Staff of Null นะครับก็เป็นพลังเวทลด cooldown ให้เราด้วยนะครับแต่ว่าถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องการลด cooldown แล้วถูกป่ะแต่ว่าก็เราไม่ได้สนใจลด cooldown และ Staff of Null ในที่นี้เราสนใจพลังเวทแล้วก็เจาะเกราะเวทแค่นั้นนะครับเอามาให้แบบเจาะเข้าพอเจาะเข้าเสร็จปุ๊บก็ค่อยมาออกเป็นในส่วนของมงกุฎเพิ่มพลังเวทแล้วก็บวกพลังเวทตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่เจอนะครับไม่เจอพวกอเวนเจอร์ออกกันเวทอะไรเยอะๆก็ออกเป็นมงกุฎแล้วก็ยัดหน้าแล้วค่อยสุดท้ายก็มาเป็น Staff of Null ก็ได้นะครับสาเหตุที่ไม่ได้ให้ออกเป็นในส่วนของเอ่อ Evil Secret เพราะว่าดูดิ Evil Secret บวกพลังเวทแค่ร้อยยี่สิบเจาะเวทแค่ร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีพลังชีวิตเพิ่มมาอะไรพวกนี้นะครับก็แต่ว่าในส่วนของ Staff of Null เนี่ยมันพลังเวทร้อยแปดสิบเลยนะนะครับแล้วก็เจาะเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แค่ร้อยห้าสิบใช่ปะมาดูไอเทมป้องกันเวทกันนะครับนี่ไอเทมป้องกันเวทครับ Gaia Standard ป้องกันเวทสองร้อยนะครับออกชิ้นเดียวเนี่ยไอ Evil Secret ของเราเนี่ยกลายเป็นไร้ค่าไปเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็คิดว่า Evil Secret เนี่ยออกมาก็ดีแต่ว่าถ้าจะออก Evil นะมานี่เลยครับออก Evil นี่ชิ้นแรก <laughs> ชิ้นแรกนะครับชิ้นที่แบบชิ้นที่สามอะนะครับถึงจะออกคุ้มแต่ว่าถ้าไม่ได้ออกชิ้นที่สามนี่ก็ไม่คุ้มละนะครับเนี่ยเห็นปะมีกันเวทนะครับกันเวทนะมันกันกันเยอะครับแล้วก็ทอยนี่มันก็กันเวทขึ้นไปอีกนะครับบางทีก็ยิงไม่เข้าเลยเพราะงั้นก็อย่าลืมออกในส่วนของ Staff of Null นะครับถ้าช่วง late game Staff of Null คุ้มกว่าแน่นอนเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของไอเทม Tulen ฟาร์มป่านะครับมาดูของ top serv กันบ้างเนาะเห็นปะบางคนก็เล่นเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับเพราะบางทีก็คิดว่ามันพลาดไม่ได้อะมันโดน damage มันโดน stun นิดเดียวมันตายนะครับก็เป็นรองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นปะ ในส่วนของเจาะเวทชิ้นที่สี่มันมันก็ยังทันอยู่นะ <laughs> ทันอยู่ถ้าแบบเราไอชิ้นที่สามเราเป็น Boomstick แบบอยากจะเร่งแรงอ่ะชิ้นที่สาม Boomstick หรือว่าสลับกันก็ได้สลับกันก็ได้ก็แรงเหมือนกันนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมนะครับก็ไปเลือกกันได้ไปเลือกใช้กันได้ว่าอยากจะเล่นเป็นสายไหนเล่นยังไงแรงแค่ไหนอะไรยังไงก็ลองเลือกดูนะครับประมาณนี้เลยในส่วนของไอเทม Tulen นะครับต่อมาในส่วนของ rune นะครับในส่วนของ rune เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น rune ที่เล่นง่ายสำหรับทุกตำแหน่งแล้วกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ Desolate ครับผมเร่ง damage เวทให้แรงนะครับ Strain ครับผมเร่ง damage เวทเจาะเวทเพิ่มความเร็วในการโจมตี ซึ่งความเร็วในการโจมตีมันมีไว้แถมแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับแค่แหละส่วนตรงกลางนะครับอาจจะใส่สปิริตมาสัก ห้า เม็ดแล้วใส่ Blood Magic ห้า เม็ดนะครับในการดูดเลือดเพิ่มพลังเวทให้พลังเวทแรงขึ้นมีดูดเลือดมากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น Pray ห้า เม็ดก็ได้ในการดูดเลือดที่มันแรงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับการดูดเลือดเวทหรือว่าจะเป็นสปิริตสักแปดเม็ดดูดเลือดสองเม็ดก็ได้หรือสปิริตสิบเม็ดเลยก็ได้นะครับวิ่งเร็ววิ่งพลิ้วเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เราเลือกนะครับส่วนตัวผมที่เล่นในเกมนี้นะผมใส่เป็น Blood Magic มาห้าเม็ดเลยนะอาจจะแบบทำให้เราวิ่งช้ามากๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ดูดเลือดนะครับตอนที่ยังไม่มีดูดเลือดเราก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยผมไม่ค่อยชอบกลับบ้านเอาง่ายๆก็เลยใส่เป็นเซตนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม damage เวทมานิดนึงนะครับในส่วนของ Blood Magic นะพลังเวทแล้วก็เวทแวมไพร์ประมาณนี้นะครับก็รู้สึกว่าเล่นง่ายส่วนตัวผมเล่นเซตนี้แล้วก็เล่นง่ายใช้ได้นะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ใส่ดูดเลือดมาเลยนะครับเป็นสปิริตสิบเม็ดเลยก็ได้เอามาวิ่งเร็วตีเร็วนะครับหรือว่าบางคนก็ใส่ดูดเลือดมาสักสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดแบบไหนชอบวิ่งแบบไหนชอบดูดแบบไหนนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับในส่วนของ rune นะครับประมาณนี้ต่อมาในส่วนพลังแฝงครับผมพลังแฝงคงใช้เกือบเหมือนกันเกือบจะหมดอ่ะไม่ใช่ไอ้นี่มันทอนในเวน ไอ้ดีบันทอน Tulen อยู่ไหนวะ อ่ะในส่วนของ Tulen คิดว่าเกือบจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับอาจจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าบางคนเอาแข็งเอาขงเอาแข็งอะไรมาประมาณนี้นะครับหลักๆเลยจะเป็นในส่วนของ Holy Thunder นะครับก็เอ่อ Act of Sacrifice ทุย Act of Sacrifice เอามาเร่ง damage นะครับ Holy Verdict เอามาเร่ง damage เอ่อ Holy Thunder เอามาเร่ง damage นะครับเวลาใช้สกิลหรือว่าตีปกติอะไรพวกเนี้ยโดนศัตรูปุ๊บแรกเนี่ยมันก็จะสั่นเลยนะคือมันจะแรงมากๆนะครับกับการโดนสกิลครั้งแรกนะครับ Tulen ก็ เอ่อสำหรับสายนี้นะ Holy Thunder โดนแจ๊ะแรกแรงนะครับ Raging Inferno ก็เหมือนกับ Holy Thunder คือโดนแจ๊ะแรกแรง เราเอาในส่วนของ Boomstick มาแจ๊ะแรกก็แรงเหมือนกัน สมมุติว่าเรา Thunderburst โดนครั้งแรกนะครับ Thunderburst แบบชาร์จยิงไปตุ้มนะครับโดนไปหนึ่งทีผมบอกเลยว่าเป็น damage อภิมหาโคตระอาเวรี่แรงเลยนะครับซึ่งถ้าไม่ใช่เป็น Thunderburst อาจจะเป็น Thunderclap หรือว่า Passive เราโดนหรือว่าสกิลหนึ่งโดนมันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับสำหรับสายนี้นะก็เอาไว้แบบตอดเจ็บๆอะนะครับตอดเจ็บๆส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นสายนี้ก็แหละนะครับ Holy Thunder นะครับแรงๆ Raging Inferno แรงๆ แล้วก็ Deadly Call เร่ง damage แรงๆนะครับประมาณนี้อืมมีคนเปลี่ยนไหมอ่าเห็นไหมมันจะมีต่างกันนิดนึงอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีแข็งนะครับมันจะมีแข็งคือบางคนแบบดูใน Pro League มานะส่วนใหญ่เนี่ยแข็งเขาก็จะเอาแข็งกันมานะครับในการเปลี่ยนจังหวะนะครับก็คือเอาแข็งมาหนึ่งอันในการ save ตัวเองให้ตัวเองมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นหรือแบบว่าแบบกดกดแข็งปุ๊บนะครับสกิลหนึ่งสกิลสองเปิด ulti ปรึ๊ดแล้วเรายัด ulti ถูกป่ะแล้วศัตรูจะตีเราอยู่เรากดแข็งนะครับ ulti เรายังทำงาน Thunderclap เราก็ยังทำงานนะครับมันก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่กวนตีนใช้ได้คืออยู่แข็งอยู่ตีไม่ได้นะครับไอคนตีตีไม่ได้ส่วนเราเนี่ยยังช็อตยังเจาะยังแจ๊ะได้อยู่นะครับก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะครับแต่สิ่งที่เสียไป นะครับก็คือในส่วนของ Deadly Claw นะครับหรือว่า damage เวทจำนวนประมาณเท่าไหร่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด หน่วยนะครับตอน late game ที่หายไปก็แล้วแต่ว่าใครจะมองยังไงนะครับบางคนมองว่าเอาแข็งมาคุ้มนะครับเปลี่ยนจังหวะ fight ได้เลยนะครับในการทำให้เราชนะก็ง่ายขึ้น หรือว่าบางคนมองว่าเอาแข็งมาแม่งไม่ค่อยคุ้มนะครับเอา damage มาดีกว่ามันจะได้แรงโป๊ะปะโป๊ะปะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเลยนะครับประมาณนี้เลยนะในส่วนของรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมอีกทีนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปและไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ครับผมไป เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมและกราบสวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม แล้วก็การทำ combo ของน้อง Tulen ใน patch ปัจจุบัน สาย Boomstick นะครับบอกได้เลยว่าช็อตหรือยิง Thunderburst ไปหนึ่งทีเนี่ยตูดสั่นระริกระริกระริกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแรงมากๆนะสำหรับสายนี้นะครับซึ่งบอกก่อนนะครับตัวละครของ Tulen เป็นตัวละครที่คนค่อนข้างเรียนนิยมมากๆในการเอาไปยืนฟาร์มป่าก็ดีหรือว่าเลนกลางก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกไปเลนไหนนะแล้วแต่ความชอบของเรานะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะส่วนใหญ่เขาจะเอาไปป่าซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมมองว่าถ้ามันฟาร์มแล้วมันเกิดเนี่ยมันจะโหดมากๆนะครับการฟาร์มของ Tulen อย่างที่เห็นนะครับเปิดมาตอนต้นเกมปุ๊บผมแนะนำเลยทุกคนอัพ skill สองนะครับเกิดมาปุ๊บเนี่ยพอเราแบบเห็นหน้าจอกำลังไหลเลื่อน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 ลงมาอะไรเงี้ยนะครับสองสามวิแรกเนี่ยพอเรากดอัพ skill ได้กดสองเลยนะครับเพราะ skill สองอัพปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บ stack ได้สูงสุดถึงสาม stack นะครับแต่ละ stack เนี่ยจะทำให้ Tulen เนี่ยสามารถพุ่งไปข้างหน้าและทำ damage ใส่ศัตรูได้นะครับแล้วก็ตัวละครของ Tulen เนี่ย passive มันคือการเก็บ stack นะครับคือถ้า stack ของ Tulen ครบห้า stack ปุ๊บมันจะมี Thunderclap หรือว่าสายฟ้าเป็นดาวล้อมเดือนเดือนล้อมดาวออกมาข้างๆอะไรเงี้ยเห็นปะเวลามันเก็บ stack ปุ๊บนะครับ stack ครบปุ๊บมันจะมี Thunderclap ออกมาช็อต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 ศัตรูไปเรื่อยๆซึ่งไอ้ Thunderclap เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า Thunderclap เวลาช็อตศัตรูนะครับทุกคนมันจะช็อตจังหวะแรกอะทีแรกที่ช็อตโดนศัตรูหนึ่งเปี้ยงเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะโดนเบาลงประมาณแบบแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยตอนช็อตครั้งแรกเนี่ยสำคัญนะครับแล้วว่าหลังจากที่ช็อตโดนครั้งแรกถ้าเราช็อตตัวเดิมซ้ำต่อเนื่องต่อเนื่องอ่ะมันจะโดนเบาลงแต่ว่าถ้าช็อตตัวเดิมปุ๊บนะครับโดนตัวแรกแล้วปุ๊บโดนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะถ้าเราไม่ช็อตศัตรูอีกประมาณหนึ่งวินะครับรออีกหนึ่งวิไอ้สายฟ้าเนี่ยมันจะโดนแรงเหมือนเดิมก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้หรอกนะครับส่วนใหญ่เวลากระโดดซัดหน้าก็เนี่ย Thunderclap ทำงานเสร็จปุ๊บก็ช็อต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 จนตัวแตกประมาณนี้นะครับ ulti ก็ Thunderburst อย่างที่เราเห็นนะครับว่า ulti ของตัวละคร Tulen นะครับถ้ายัดใส่ตัวละครที่ผมอธิบายง่ายเลยเลือดต่ำกว่าประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสที่ศัตรูจะตายสูงมากเพราะงั้นเนี่ย ulti เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาเวลาช็อตแต่ก็ไม่จำเป็นต้อง last shot ตลอดเวลาก็ได้นะครับเอาไว้ตอดก็ได้นะครับเนี่ยเวลาใช้ skill เห็นปะเวลา combo Tulen จริงๆผมแนะนำข้างหน้าแล้วนะครับเวลา combo ก็ skill หนึ่งให้โดน skill สองโดดทับให้ stack ครบสามเอ้ยครบห้า stack ปุ๊บเราก็เล่นต่อได้นะครับ stack skill หนึ่งของ Tulen อธิบายง่ายๆก่อนถ้าเราใช้ skill หนึ่งมันเป็น damage โง่ๆแหละนะครับเป็นแบบ damage เห็นปะสายฟ้าจะออกมาสามสายนะครับซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยโอ้ยแม่งโดน Cataclysm ด้วยเวลาเราใช้เนี่ยก็พยายามไปยืนใกล้ๆศัตรูแล้วก็ปล่อยออกมาปุ้มคล้ายๆ ulti แวนถ้าโดนทั้งหมดก็จะแรงอันนี้คือแบบ มันเห็นผมเพราะอีลูเมียเปิด ulti นะ แต่ว่าไม่คิดผมไม่คิดเหมือนกันนะว่าวันเดอร์มันจะบ้าคลั่งอะไรขนาดนั้นนะครับ พุ่งเข้ามาปุ๊บกด ulti นะครับ submit off อะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน submission เลยของมันไม่รู้นะครับ ใช้ ulti เสร็จปุ๊บแม่ง flicker ตาม flicker ตามเสร็จพุ่งตามพุ่งตามเสร็จปาสปาเกตตีกูตายก็ได้ <laughs> นะครับกูตายก็ได้กูไม่รอดก็ได้นะครับวันเดอร์วูแมนกูตายก็ได้นะครับเพื่อนแต่ก็ไม่เป็นไรตายเสร็จก็กลับมาก็ทำเหมือนเดิมครับฟาร์มกระมุกกระมี่หาเงินหาทองไปก่อน ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมมองว่าเล่นได้ทุกช่วงเวลาของเกมนะหลังจากเลเวลสี่มันก็เก่งแล้วอะนะครับทุกคนคือมันเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับการทำ combo ก็ เก็บ stack ให้ครบนะครับเก็บ stack ให้ครบแล้วก็เล่นเห็นป่ะเนี่ย skill สองนะครับวิธีใช้ skill สองให้โดนสอง stack ก็คือเรายืนอยู่จุดหนึ่งให้ creep ยืนอยู่ตรงกลางหรือตัวละครที่เราจะช็อตใส่แล้วเก็บสอง stack ยืนอยู่ตรงกลางแล้วเราก็พุ่ง skill สองไปใส่ศัตรูได้เลยนะครับคือจุดที่เรายืนกับจุดที่เรากระโดดไปคือหนึ่ง stack บวกหนึ่ง stack นะครับคือถ้าเรายืนอยู่ไกลๆจาก creep เรากระโดดไปชน creep อาจจะได้แค่หนึ่ง stack แต่ถ้าเรายืนอยู่จุดหนึ่ง creep ยืนอยู่ตรงกลางแล้วกระโดดไปข้างหลัง creep หรือข้างหน้า creep อะไรเงี้ยนะครับมันจะได้สอง stack นะครับใครไม่เข้าใจก็ลองเล่นดูได้จริงๆมันไม่ยากอะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นปะการเล่นของมันเนี่ยก็ skill หนึ่ง skill สองแล้วกระโดดยัดศัตรูอะไรเงี้ยให้ช็อตโดนหรือว่าถ้าศัตรูอยู่ไกลบางทีเราอาจจะพุ่ง skill สองปา skill หนึ่งไปหนึ่งแจ๊ะแล้วเปิด ulti ยัดหน้าบึ้มไปก็ได้นะครับการเล่นมันค่อนข้างจะง่ายนะครับคือคลิปที่แล้วผมน่าจะทำเอ่อ Tulen สายไอ้นี่ไป Tulen สายอาโกนี่ใช่ไหม Tulen สายอาโกนี่มันก็จะแบบเป็นการช็อตแล้วก็แบบลดเลือดไปเรื่อยๆเป็นวิแบบ skill ช็อตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะเป็น Boomstick นะครับซึ่งข้อดีของ Boomstick ก็อย่างที่เห็นนะมันจะแบบบึ้มหายบึ้มหายบึ้มหายไปเลยนะก็ดีคนละแบบนะครับดีคนละแบบแต่ส่วนใหญ่ผมเห็นนะเด็กๆจะชอบ Boomstick กันมากกว่าป่ะเพราะว่ามันแบบมีการ damage ระเบิดมาตู้มหนึ่งทีแล้วแบบโอ้ตัวแตกเท่จังเลยครับคุณพี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนตัวถ้าให้พูดตรงๆนะผมชอบอากูนี่มากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้มี skin ใหม่มาต้องรีวิวนะครับบวกกับคลิปที่แล้วทำอากูนี่ไปแล้วนะครับก็เลยมา Boomstick บ้างนะครับคลิปนี้นะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะพูดแบบ มีช้านิดนึงนะครับอาจจะแบบคิดคำไม่ทันอะไรเงี้ยพอดีผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นามานะทุกคนนะก็ยังมึนๆอยู่เลยนะครับอืมยังมึนๆอยู่เลยตื่นเช้าด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับอ่ามาเก็บ stack กับปา skill หนึ่งไปเก็บครับ skill สองเลี้ยง stack ไว้ก็ได้นะครับการ combo ก็ปาหนึ่งพุ่งสองอะถ้าเป็น creep ป่านะปาหนึ่งพุ่งสองเห็นปะเนี่ยถ้าผมพุ่งไปจุดที่ผมไปชนเฉยๆเนี่ยนะครับจุดที่เหยียบไม่โดนศัตรูเนี่ยนะครับมันก็จะโดน damage นิดเดียวแล้ว skill สองถ้าโดนศัตรูแบบจังๆอะไรเงี้ยโอ้ยกูโดน last shot อีกแล้วอีลูเมียกวนตีจริงๆคือ skill สองถ้าโดนเยอะๆนะครับมันจะมี slow ด้วยนะครับผมจำไม่ได้ว่าถ้าแบบโดนแค่ครั้งเดียวมันจะ slow หรือเปล่านะครับแต่จำได้ว่าถ้าโดนสองครั้งมันจะติด slow นะครับถ้าโดนครั้งเดียว slow ปะวะไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะผมลืมแล้ว <laughs> ผมลืมแล้วไม่ค่อยได้ไปสนใจกับมันมากนะครับสำหรับการแบบโดนติด slow ไม่ติด slow เพราะว่าผมเอาความแรงเข้าว่านะ skill หนึ่ง skill สองอะไรเงี้ยโดดเหยียบเนี่ยมันชอบเหลือเกินนะครับแบบ ulti ปุ๊บกด flicker ยัดหน้าเนี่ยไปดูใครมาเนี่ยพ่อหนุ่มเท่เหลือเกินนะครับแหม ulti โยก ulti แล้วโยกนะครับ พาฟิกเปลี่ยนทิศทางแหละวันเดอร์มันทำได้นะกับ flicker นะครับก็เท่ดี <laughs> เท่ดีแต่คือต้องบอกก่อนตัวละคร Tulen อย่างที่เห็นนะผมบอกว่ามันเล่นได้ทุกเวลาเลยนะครับเห็นว่าผมฟาร์มผมเคลียร์ creep ผมเติมเลนเคลียร์ creep ผมเติมเลนผมบวกผมบวกปา skill เนี่ยเห็นปะเดินเคลียร์ creep ฟาร์มไปเรื่อยการเล่นป่าก็ส่วนหลักๆเลยก็คือการฟาร์มนั่นแหละครับฟาร์มหาเงินเนี่ยปาพุ่ง skill สองปา skill หนึ่งยัด ulti ตูมหายนะครับเห็นปะตัวมันจะเก่งกับตัวละครที่บางๆนะครับแล้วก็การช็อตของมันเนี่ยจะแรงมากอย่างที่บอกว่า Thunderclap ถ้าโดนตัวขึ้นมาหนึ่งทีเนี่ยเตรียมสวดอภิธรรมได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับแบบการเล่น Tulen นะครับเนี่ยพุ่งไปยิงพุ่งไปยิงพุ่งไปยิงนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือมันเก่งกับตัวละครที่บางๆอย่างที่เห็นแหละครับไอ้พวก carry แบบฮายาเตะอะไรที่มันบางๆอะไรเงี้ยเจอ Tulen เล่นไปทีแต่ผมบอกเลยว่ายืนแทบไม่อยู่นะครับแต่ว่ามีบางตัวที่ Tulen อาจจะตีไม่เข้านะครับก็คือตัวละครที่ มีความถึกเป็นของตัวเองนะครับแบบถึกมากๆเลยนะครับแบบตัวละครแท้งจ๋าๆอะไรเงี้ยแบบเราช็อตทีมันไม่เจ็บอะไรเงี้ยแต่จริงๆ Tulen แม่งช็อตไอ้พวกแท้งก็ร่วงนะถ้าเล่นเป็นอาโกนี่นะครับแบบช็อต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 ไปเดี๋ยวแม่งก็แสบเองนะครับตัวละครตัวนี้ของนางตำนำแล้วโหดมากครับผมยิง ulti ไปบึ้มหนึ่งทีอาจจะยังไม่แรงรอตังค์กันเห็นไหมช็อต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 นะครับส่วนตัวที่ผมเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่าทำไมกูดูสู้มึงไม่ได้เลยวะก็คือวอลขาดนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Tulen ผมมันยืนสู้วอลขาดไม่ได้ก็อาจจะเป็นวอลขาดมันมีของกันเวทด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันตีเพื่อนรอบๆหรือว่าตีเราแล้วมันเด้งเลือด หกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับเวลาเราจะปา skill หนึ่งแบบโป๊กใส่มันอะไรเงี้ยถ้ามันเลือดเต็มเนี่ยมันก็ขึ้นมาเสร็จมันวิ่งโยกอะทุกคนแบบคนเล่นช่ำๆมันจะวิ่งโยกได้นะแบบมันเห็นแล้วมึงจะใช้ skill ไหมกูวิ่งโยกพอโยกเสร็จปุ๊บ skill หนึ่งผมว่าวพอ skill หนึ่งผมว่าวปุ๊บผมจบแล้วถูกปะ Tulen คือแบบถ้าศัตรูเข้ามาใกล้อะมันยังพอสู้ได้นะถ้าแบบ skill หนึ่งโดน skill สองโดนอะไรเงี้ยนะครับมันยังพอสู้ได้แต่ถ้าแบบไม่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับแบบใช้ว่าวใช้ไม่โดนอะไรเงี้ยแบบเนี้ยสมมติผมใช้ว่าวอะนะครับผมเนี่ยใช้ว่าวเนี่ยหลอนเลยนะแล้ววอลขาดเข้ามานะครับหลอนเลยนะแบบโอ้โหจบเลยนะชีวิตนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็แอบแพ้ทางอยู่เหมือนกันถ้า skill shot เราไม่แม่นนะครับตัวละครตัวนี้ก็ระวังนิดนึงกับการใช้ skill หนึ่งกับใช้ skill สองก็เช่นเดียวกันนะคือถ้าใช้พลาดนิดนึงนี่อีกทีมแม่งโถมมาหาเราแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยถ้าเก็บ stack ครบนะครับแบบเนี้ยเคลียร์ creep เห็นปะ skill หนึ่ง skill สองเหยียบ skill หนึ่ง skill สองเหยียบอ่ะ stack ครบ stack ครบก็เดินแบบไม่ค่อยกลัวใครครับกระโดดเหยียบปุ๊บ skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง ulti อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นปะผมจะยัดแบบเนี้ยแค่นี้ครับแค่นี้เลยแบบเจ็บละนะครับแค่นี้ก็เจ็บแล้วแค่นี้ก็แบบไม่อยากจะใช้ชีวิตต่อละทีมมันอืม ก็อย่างที่เห็นนะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับรุนแรงตามท้องเรื่องแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับหาตังค์ดูตังค์ผมเอ่อหกพันสองละ <laughs> นะครับตังค์หกพันสองแล้วตังค์อีกทีมยังน้อยอยู่เลยนะครับแล้วก็เน้นฟาร์มไปด้วยนะครับจังหวะต่อให้เราแบบบวกชนะมีเงินมีของมีอะไรแล้วแต่ก็อย่าลืมหาเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราลืมหาเงินไปเนี่ยสุดท้ายเราจะแพ้นะจริงๆนะครับถ้าเราลืมหาเงินสุดท้ายแล้วแบบเกมที่นำมาทำมาตั้งนานนะครับตังค์ไม่ยอมหาไปบ้าบวกไปบ้าบวกเสร็จบวกไม่ได้สู้ไม่ได้ไม่มีเงินของไม่มีสรุปที่ได้ตีแบบมาทั้งหมดแม่งแพ้ละนะครับเพราะงั้นถ้าได้เปรียบแล้วนะครับกดดันเขาต่อก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องในบางจังหวะแต่ว่าบางจังหวะ creep เราเกิดแล้วอะ creep ป่าเราเกิดแล้วเราให้เพื่อนไปกดดันเขาก็ได้ไม่ใช่เหรอครับเราไม่ได้เล่นอยู่คนเดียวในทีมถูกป่ะเออมีเพื่อนไปกดดันแล้วก็แบบมาฟาร์ม creep เนี่ยเคลียร์ creep ป่าหาตังค์แล้วก็มีเงินเยอะขึ้นมีเงินเยอะขึ้นก็ป่วนมันได้เยอะขึ้นเห็นไหมยิงโป้งยิงโป้งยิงโป้งเนี่ยโอ้โหตัวจะแตกเอาครับแต่ละตัว <laughs> แต่ละตัวตัวจะแตกครับ เนี่ยเราก็เห็นว่า ulti นะครับ cooldown มันก็รีเร็วนะตอนกลางเกม late game แล้วนะครับพอมีลด cooldown ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีจากเอ่อมีจากไอเทมฟาร์มนะครับพอไอเทมฟาร์มเสร็จปุ๊บถ้าเราออกดูดเลือดแบบผมนะครับมันก็จะมีลด cooldown อีกนะครับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก buff ไฟก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ใช้ skill ได้รัวๆครับผมแล้วก็ ulti ulti ร่างนี้อย่างที่เห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะจางมากๆนะครับเป็น ulti ที่จืดจางสุดๆไปเลยนะครับก็ดีนะส่วนตัวผมมองว่าดีนะ ulti จางๆแบบนี้นะครับ ใครเข้ามาก็โดดทับครับโดดทับปา skill โดดทับครับโดดทับครับเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยทับไปเรื่อยๆครับโดดเป็นแมงทับไปเรื่อยๆนี่กระโดดปา skill หนึ่งแล้วยัด ulti ใส่หน้าคือถ้า skill หนึ่งโดนอะตายแล้วแต่แม่งไม่โดนนะครับเห็นไหมหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลักๆก็จะ skill สอง skill หนึ่งนะครับถ้าเขาอยู่ไกล skill สองปา skill หนึ่งให้โดนสักแจ๊ะหนึ่งแล้วก็เปิด ulti ใส่หน้ามันก็แทบจะร่วงกันหมดแล้วนะครับยิ่งเราเล่นเป็นสาย boomstick นะครับยิ่งเล่นเป็นสาย boomstick เนี่ยต่อให้ไม่โดน boomstick กับ ulti แต่โดน boomstick แค่กับ skill หนึ่งเนี่ยก็บอกเลยว่าขาสั่นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น mage หรือว่าจะเป็น carry นะครับ เนี่ยตัวอย่างอิลูเมียเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยไม่รอดแล้วครับ <laughs> ไม่รอดแล้วครับแบบบึบๆหายบึบๆหายเนี่ยถ้ามันเข้ามาอีกมันก็แตกนะไอไฮยาเตะนะครับส่วนอีมีน่านี้ให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันฮะเนี่ย skill หนึ่งผมพลาดอะนะครับถ้าไม่พลาดน่าจะแบบง่ายกว่านี้นะไม่ต้องตายด้วยนะเออแต่อันนี้ก็ไม่ตายนี่หว่า <laughs> อันนี้ก็ไม่ตายนี่หว่าแต่ทรงเหมือนจะตายมากเลยทรงยั่วตายมากครับ เนี่ยมาฟาร์มไปเรื่อยครับโดดทับไป damage สามพันนะเมื่อกี้ <laughs> โดดทับโดดปา skill โดดเลยไปเนี่ย เนี่ยเห็นไหมปาไป ถ้า skill shot เราไม่แม่นเราก็เก็บ stack ไม่ครบ stack ไม่ครบเนี่ยเอ่อ Thunderclap ไม่เด้งหรือว่า passive ไม่เด้งไม่ว่า damage ก็โดนไม่ครบด้วย damage โดนไม่ครบก็เบาลงนะครับเพราะงั้นง่ายๆทำให้โดนก็คือใช้ skill shot ให้แม่นเนี่ย skill หนึ่งโดนขัดได้นะครับโดนมังกรขัดไปโดน stun ขัดไปเมื่อกี้ ขัดลาดขัดดอก อ่าเก็บ stack ก่อนครับเราเก็บ stack ให้พร้อมก่อนอ่านี่พร้อมรบแล้วเตรียมครับเตรียมครับกด ulti รัวๆกด ulti รัวๆแบบหิวโหยครับยิงยัดไปหนึ่งที ulti รีครับพุ่งต่อครับมีเล่นต่อยัดไปอีกหนึ่งทีอ่ะรีต่อพุ่งต่ออ่ะไปเรื่อย ไปเรื่อยฮะตัวเราฮะ ยัดไปครับเสียดายนะเราไม่ได้ฆ่าเหรอ <laughs> ผมก็งงอยู่เราเราได้ฆ่าปะวะอีคีล่าคีล่าเราได้ฆ่าปะวะยัดไปปุ้งหนึ่งไม่ได้ฆ่านะเพื่อนลาดได้นะครับ <laughs> ทั้งที่เราเป็นตัว burst แท้ๆนะบุ๊บ จบ น่าจบแล้วแหละจบปะวะ <laughs> จบปะวะจริงตีบ้านจบได้นะครับอันนี้ตีบ้านจบได้นะเนี่ย ถ้าจะตีกองแกงกองแกงเนี่ยนะครับอืมตีบ้านจบได้แต่เพื่อนไม่จบครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนผมคิดว่าฮายามยังไม่ตาย <laughs> ยังงงๆกันนี่ฮายามไม่ตายหรอวะนะครับก็เลยตีบ้านไม่จบใช่เลยนะครับเนี่ย skill สอง skill หนึ่ง ulti skill สอง skill หนึ่ง ulti แค่นั้นแหละนะครับ ง่ายๆนะเป็นตัวละครที่กดดันเลนได้ดีมากๆนะครับหรือว่าตอน late game จะกดดันบ้านก็ดีเช่นเดียวกันถ้าเกมนำนะครับ ก็อยากให้ลองไปเล่นกันดูนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ฮิตในแข่งด้วย ยิงไปบึ้ม <laughs> หายหมดนะครับบอกเลยว่าหายครบจบแน่ครับผม อืมซัดหน้าไปหนึ่งทีมึงไม่ตายนะเกือบตายไปครับคิดว่าซากอยู่นะจังหวะเมื่อกี้คีร่า เนี่ย <laughs> เป็นตัวละครที่เป็นแบบเทพเจ้าสายฟ้านะ Tulen ปาไปเรื่อย เนี่ยปา skill หนึ่งปา skill สองปา skill หนึ่งปา skill สองเก็บ stack เข้าไปใกล้ยัด ulti ใส่หน้าอู้มีคนมากัน มีคนมากันนะชีวิตปาไปเห็นไหมเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆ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 เลยช็อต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 เนี่ยช็อตโดนคีล่าทีพันหกนะครับแรงมากเนี่ยใช้โดนแค่เสี้ยวเดียวโดนไปพันหกแล้ว ประมาณนี้นะครับประมาณนี้กับการเล่น Tulen ใน patch ปัจจุบันบวกกับ skin ใหม่นะครับเห็นคนขอกันมานะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมว่าน่าจะใกล้ไข้ขึ้นแล้วผมนะครับตอนนี้ไปฉีดวัคซีนมานะขอตัวไปพักก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายจ้า